มาเป็นยังไง
อ่า
มีตาตาของตัว
อ่า
อ่
เอง
เริ่มจากเริ่มจากใครก่อนดี
า
อืม
คุณดักคุณตุง
อ่า เริ่ม
เริ่มจากคุณสองคนก่อนไปก่อน
ใครก่อนดี
อ่า จุงกับดัง
อ่าอ่า
เริ่มจากคน
ใช่ไหม
ดูกับดังก็ได้
อ่ะถ้าถ้าถ้าให้ spoil นะของผู้ผม คู่ของผู้ผมก็จะเป็น แบบ เอ่ม ส้มตำคอหมูย่างข้าวเหนียว
เอ้ย พี่ยังไงน่ะยังไง
อืม
อืม
นัว
ยังไงมันยังไง
เออมันยังไงมันยังไงทำไมทำไม
ฮะสั่งอาหารครบเงี้ยเหรอหรือยังไง มาอร่อย
มันมันมันอร่อยเออ
อืม
อร่อยครบครบไหมครบรสชาติไหมครบรสชาติ
อ่า ใช่ รสชาติไหม
ส้มตำคอหมูย่างข้าวเหนียว
มีอะไรกัน
ขาดหวานนะ
ขาดหวาน
คาดหวังนะเนี่ย
อืม
อืม ขัด เฮ้ย
คาดหวังนะ
แปลว่าจะมีจะมีอะไรแบบ
อะไรดีดังช่วยหน่อย
อะไรเดียว
อะไรดีอ่ะ
ขนมใจ
อ่ะขนมขนมไทยไหมขนมไทย
ก็คือก็คือพูดง่ายๆก็คือแบบมีความมีมีความหวานหวานหวานละมุนอะไรเงี้ยเหรอหวานละมุน
อ๋อตับหวานตับหวานตับหวานเอาตับหวานแล้วกัน
อ่า
อืมหวาน
อ่ะมีตับหวานตับหวานอืม
ใคร บอลพูหรือว่าเรา
ละมุนละไม
อ่ะของพี่เอิร์ธพี่มิกเป็นยังไงของพี่เอิร์ธพี่มิกเป็นยังไง
มา
วาซาบิกับแซลมอน
<laughs>
คืออะไรสายสายแซ่บเหรอ
มันยังไงมันยังไง
แบบ
มันขึ้นจมูกหรือไง
เผ็ดเหรอ
เผ็ดเผ็ดเหรอ
อะไรวาซาบิกับคือเข้ากันแบบแปลก
มันว่ายน้
แล้วแล้วของแล้วของเราล่ะภูวินของเราต้องเป็นไงเราต้องไม่ยอมกันนะเขามาแบบส้มตำข้าวหมูย่าง
ของของของเราต้องมาเติมเต็มสิ่งที่ขาดของเขาเมื่อกี้มีหวาน
อ่า
ำเป็นอาหารเสริมเหรอ
เมื่อกี้มี แซ่บเผ็ดๆแล้วของเราต้องเพิ่มเค็มเข้าไปหน่อยให้มันกลมกล่อม
เพิ่มเพิ่มเค็มมาหอใส่เกลืออย่างนี้เหรอครับ
เออ
ไอ้ส้มตำก็เค็มอยู่นะ
ไม่แต่คือเราโชว์เราก็จะพยายามแบบตบๆให้ทุกอย่างมัน่กลมกล่อมให้มัน
ความกลมกล่อมใช
อ่า
แบบเฮ้ยมันได้
ๆโทษนะ
เป็นเป็น
รสชาติ
เกลือเลย
ผงชูรสอย่างเงี้ยเหรอ
เฮ้ยแบบว่าอย่างอย่างเมื่อวานนี้ก็มีก็มีคุยกับภูวินแล้วบ้างนะว่าแบบว่าเออแบบ
เอ็ม เอส จี
เรื่องเพลงอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่า
อ่า
อืมเพลงดีเลย ใช่ที่คุณเลือกภูวินคุณเป็นคน taste ดี
อืม
เป็น
อืม
โอเค
เพลงดีเลยเนาะ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูก่อนว่าจะผ่านไหม
แล้วนี่คืออาหารที่ทุกคนจะได้กิน ในคอนเสิร์ตครับ
ครับ
<laughs>
ก็คือมี
<laughs>
อ่าส้มต
อ่
เออ
ำเนี่ยไก่ย่างนะ
า
ไก่ย่างหรือคอหมูย่าง
สักอย่าง
เออ
มีแซลมอนวาซาบิ
เออ มีอะไรอีก
อะไรอะ
เฮ้ย
เอาไอดี
อะไร
ของเรา
พี่ปอนอยาก
เค็ม
อาหารเค็ม
กินอะไร
ของเราเป็นของเราเป็นอะไรดีภูวินของเราเป็น
อาหารเค็มอยากกินอะไร
โอเคยังไม่ได้คิดอีกเหรอ โอ้โห
ดู
เป็น feel ซีฟู้ดดีกว่าของเราเป็นแบบเป็นปลากระพงกับกุ้งเผาอะไรอย่างงี้ดีไหมภูวินเนี่ย
อะไรอยากเอาอะไร
เฮ้ย
อ่า
เฮ้ย
เป็น feel แบบ
คอยหวานอย่างเงี้ยเหรอ
ตามทะเลอะ ปลาบนปลาเนี่ยไปปลาอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย feel แบบ
อ่า
อ่า
อ๋อแทนแทนนี้ปกติไปมันอยู่บนปลาอยู่ทะเลนี่ปลาบนฟ้าดิเล
ไปในทะเลอะไรเงี้ยเหมือนปลา กลัว spoil มากเลยอ่ะ
อ่ะ โอเค ไม่เป็นไร
กลัวหลุด
นั่นแหละครับ บอกเลยว่าทุกคนที่ดูอยู่ในไลฟ์นี้อาจ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
จะแบบว่าอาจ
ไม่เป็นไร เพราะตอนเนี้ย
อาจจะไม่เข้าใจ
เริ่มหิวแล้วทุกคน
เออหิวแล้วตอนเนี้ย
พูดขนาดนี้ไม่หิวกันหรอ
อ่ะ หิวแล้วตอนนี้นะฮะอ่ะทุกคนที่ดูในไลฟ์นี้อาจจะแบบงงๆอาจจะไม่เข้าใจแต่บอกเลยว่าถ้าใครมานี่ทุกคนจะได้ดื่มด่ำกับบรรยากาศที่ปาร์ตี้รอบกองไฟของพวกเรา
ใช่แล้ว
ทั้งหกคนนะครับ จะได้กินของอาหารของอร่อยๆแล้วก็ได้ฟังเพลงแบบสุดซึ้งสุดสนุกสุดตราตรึง แล้วก็ได้โชว์กันได้ดูโชว์การแสดงอีกมากมาย บอกเลยว่าเราจะมีการ
เออ
collab กันแน่นอน แต่เป็นแบบไหนต้องรอดู
เออ
ซื้อบัตรที่ไหนจุงดังปอนภูวิน
ใช่ อีกรอบสิ
อ่า
ที่
Thai Ticket Major
ซื้อบัตรที่
ที่
อ่า
โอเคซื้อบัตรที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุก
ไอจี อ่า
ครับผม
สาขาครับ หรือ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยู
ดับเบิลยู
ไว้ไว้
ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย ทิคเก็ต
thaiticketmajor dot com
อ่า
เมเจอร์ ดอทคอม
โอ้
นะครับผม
หรือโทร
สิบโมง
หรือว่าเบอร์โทร
หรือว่าเบอร์โทร ศูนย์สอง
ศูนย์สอง
สองหก
โอเคศูนย์
อ่า
สองสามสี่ห้าหกนะครับผม
สอง สองหกสองสามสี่ห้าหก โทรเลยนะครับผมบอก
อ่า
อ่า
เลยว่าทุกคนถ้ามาดูบอกเลยประทับใจแน่นอน
ครับใจแน่นอนใช่
จริง
เข้าใจแน่นอน
ๆอ่า
อย่าลืมมา standby กันนะครับ ทุกคนพรุ่งนี้เช้า สิบโมงตรงนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะ
ใช่ครับ
ใช่อย่าลืมนะครับทุกคนตั้งนาฬิกา
บอกก่อน
แล้ว
ปลุกไว้เลยนะฮะเรามีนัดกันนะครับ
คุณลูกค้าคะคุณลูกค้าคะ
ใช่ครับ แล้วพรุ่งนี้สำหรับใครที่ซื้อ
ก็เอาพูดจริงจังอยากให้ทุกคนได้มาดูนะครับ ทั้ง
ไม่
คอนเสิร์ตครั้งนี้คือบอกเลยว่าเราตั้งใจทำกันมากๆถึงแม้จะยังไม่ซ้อมก็ตาม จะมีเราคุยรายละเอียดกันเรียบร้อยแล้วว่าจะมีเพลงอะไรบ้างแล้วก็โชว์อะไรบ้างบอกเลยว่าน้องๆตั้งใจมากๆ
ครับ
แล้วก็ส่วนเอิร์ธกับมิกเองเนี่ยคืออยากให้
ครับผม
คอนเสิร์ตแบบนี้เกิดขึ้นมาจริง ๆ แล้วก็อยากไปเจอแฟนคลับแบบตัวต่อตัว
อืม
face to face
ใช่
กันแล้วอะไรอย่างเงี้ย จริง ๆ เราตื่นเต้นจริงๆแต่นั่นแหละครับพรุ่งนี้สิบโมงเช้า
อยาก spoil มากแต่ก็ spoil มาก
F บัตรนะ อืม
เขาบอกว่า
อ่า
คน งานโชว์ที่แบบเป็นตัวของตัวเองมาก
ใช่ครับผมก็
อ่ะ spoil
อ่ะก็บอกเฉยๆแต่ยังไม่ได้บอกคืออะไร
อ่า
แล้วคนอื่นอ่ะเป็น
ก็ด้วยความที่ของเราครั้งที่แล้วเป็น virtual เนอะพี่ปอน
ใช่ของเราเป็นแบบเป็น feel แบบ fan meet เป็นออนไลน์อะไรเงี้ยแบบไม่ได้เจอคนอันนี้ก็รู้สึกแบบตื่นเต้นนะที่แบบได้เจอทุกๆคนเลยอะไรอย่างงี้ใช่อยากให้ทุกคนร่วมสนุกกันครับ
อ่า
อ่ะ
ครับผม อ่ะยังไม่หมดแค่นี้นะครับผม <laughs> ครับผมก็สำหรับพรุ่งนี้นะครับ สิบโมงเช้าใครที่ตื่นมาซื้อบัตรหรือว่าไปซื้อบัตรหน้าเคาน์เตอร์ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะครับ ก็
ครับ
เอ่อมีแฮชแท็กนะครับ ก็คือ เอฟ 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 Camping Concert นะครับ ใครที่ซื้อบัตรก็
กดกันหน่อยใช่
มาอวดกันหน่อยนะครับผม เดี๋ยวพวกผมก็จะเข้าไปในแท็กแล้วไปดูทุกคนว่าแบบเฮ้ยใครซื้อบัตรกันแล้วบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ตรงนี้ครับกด โมง
พวกผมก็ขอไม่มากนะครับ ขอ
นะ
ขอให้โซเอานะครับ
ต้องเอาแล้วเปล่าจุกของขนาด
ก็เป็นแฮชแท็กแฮชแท็กตามที่
เออ
เมาแล้วป้า
pin ไว้อยู่ข้างล่างใช่ไหม
ใช่ที่ที่ pin เอาไว้อยู่
ใช่
อ่า
ครับ
ใช่ใน Twitter เลย
อืม
ใช่
เดี๋ยวพวกผมก็จะรอดูว่า เอ้ย โซนไหนหมดก่อน อะไรเป็นยังไงตอน สิบโมงเช้าพรุ่งนี้ เดี๋ยวพวกเราก็จะมาคอย
อืม
ดูกันว่าโปรเกรสไอ
ไหน
การคืบหน้าเป็นไง
อ่
เนาะ
อืม
คนบ
า
ใช่
อกว่าอย่าลืม
ไหนพี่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 เอิร์ธพี่มิกครับงาน
ฮะ
งานเราจัดที่ไหนครับพี่เอิร์ธพี่มิก
ที่ ยูเนียนฮอลล์ครับศูนย์การค้ายูเนียนมอลล์
เรียกหมออ่า
อ่
ครับผมใกล้
อ่าใช่ครับผม
า
ๆในเมืองในเมือง
วันที่
ไม่ต้องไปไกลเลย วันที่ สิบห้าตุลาคมนี้ครับ
วันที่
เย้
อ่า
ครับผม
เตรียมเคลียร์ตารางกันได้
ฝากด้วยครับทุกคน
ได้เลยนะ
ฝากด้วยนะครับ
อ่ะ
เอฟบัตรมาดูพวกเราเยอะๆนะครับ
ใช่ขอ ขอย้ำอีกรอบหนึ่งก็คือความพิเศษของมันนะมีเยอะมากมายเพราะเรามาทั้งหกคนแต่ละคนก็มีสไตล์ที่แตกต่างไปนะฮะอย่างจุงสายร้องอย่างดังสาย entertain สายเต้นสายร้องก็เหมือนจุงเลยส่วนปอนภูวินนี่บอกเลยว่า dance ก็ได้ร้องก็ดีบอกเลยว่า
ได้
แล้ว
ได้
แดนซ์กระจาย
จริง คือเราจึงที่ แบบเซอร์ไพรส์
อืม
แล้วพี่เอิร์ธพี่มิกเหรอครับ
ของแต่ละคนแน่นอนแต่จะไม่บอกว่าเป็นอะไรต้องต้องต้องรอดูก็รีบซื้อบัตรนะจ๊ะพรุ่งนี้สิบโมงเช้า
ใช่
ครับ
อ่า
สิบโมงเช้าตื่นมาตื่นมาด้วยนะทุก
ถ้า ก็ใคร
ครับ
คนสิบโมงเช้า
แล้วหรือว่าใครถ้าเป็นเจ้าของบัตรแล้วเนี่ยอย่า
ตื่นมาส่องแท็กกัน
ไม่เป็นไร
ลืมติดแฮชแท็กมานะครับ
ครับ
แฮชแท็ก เอฟ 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 Camping Concert นะครับผมเราจะเข้าไปดูว่าใครเป็นเจ้าของบัตรนี้แล้วแล้วก็ใครที่จะ มาเจอเราเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาไปตอบเลย
อืม
เออไปตอบไหม
โอ้ยไปต่อไปต่อเลยไหมไปต่อเลยไหม
ถ่ายละครก่อนนะ
เออขอขอถ่ายซีรีส์ก่อน
เออ
ใกล้จบละ
ได้พี่ถ่ายละครสู้ๆกัน
Thank you
ครับ
สู้ๆ
ใกล้จบแล้วแปลว่าแฟนๆจะได้เห็นผลงานพี่เอิร์ธพี่
Fighting
ไม่บอกสิ
มิกในใกล้ๆนี้เหรอ
บอกได้เหรอ
ไม่บอก
บอกไปได้ปะ
เอ้า
แหมคุณภูวิน
อ๋อ
เฮ้ย
คุณภูวินของเราก็ใกล้แล้วเหมือนกันของเราก็ใกล้แล้ว
ยังไม่ได้ใช่ไหมยังไม่ได้ใช่ไหม
ก็
โอเค
ผลงานก็คอนเสิร์ตไง
อ่า
อืม
เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้ แปลกแปลก
นั่นแหละแปลก
อย่าลืมนะครับ
อ่าครับผมก็ตอนนี้เราก็เหลืออีกสี่นาทีแล้วเนาะอีกอีกสี่นาทีเดี๋ยวเราก็จะไปแล้วทุกคน
อ่า นะครับผม
ก็
ก็
ย้ำอีกทีแล้วกัน
ย้ำอีกทีแล้วกัน
ฝาก
ย้ำอีกที
อ่า
ดีกว่าฝากคอนเสิร์ตครั้งนี้หน่อยอ่ะเด็กๆพูด
แล้วกัน พรุ่งนี้ สิบ
ครับ
อ่าได้เลย
ไหน ไหนเด็กๆเด็ก
ย้ำอีกทีเด็กๆมาพรุ่งนี้สิบโมงตรงนะครับผมก็เปิดขายบัตรแล้วนะครับที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาเลยนะครับ
ๆอืมอืม
หรือว่าเว็บไซต์
ใช่เอ่อ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ ดอท คอม ครับผมอ่า
ครับ
หรือว่าจะโทรก็ได้นะครับเป็น ศูนย์ สอง สอง หก สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับย้ำอีกทีนะครับ ศูนย์ สอง สอง หก สอง สาม สี่ ห้าหก
อ่ะ
ครับ
อ่าใช่แล้วครับ
กันเยอะๆนะครับทุกคนพวกเรารออยู่นะฮะ
ใช่ครับ ครับอยากให้ทุกคนมาร่วม มาร่วมสนุกกับพวกเราดีกว่าเป็น feel เหมือนแบบ
พอรออยู่นะครับ
อ่าเป็น camping เหมือนเวลาเราไปค่ายแล้วแบบว่าเออได้แบบมอบความสุขให้ทุกคนอะไรอย่างงี้ใช่ใช่ไหม
อ่า
ใช่แล้วก็มีโชว์อื่นๆอีกมากมายที่แบบพวกอ่ะตั้งใจกันซ้อมตั้งใจกันฝึกเพื่อที่จะมามอบความสุขให้ทุกคนนะครับ
อ่า
ใช่
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยมีบัตรแบบ live streaming ด้วยนะทุกคน คือแบบ
ใช่
คือถ้าเกิดใครไม่สามารถมาได้หรือว่าอยู่ต่างประเทศแล้วแบบ
อ๋อ
ใช่ไม่สะดวกเลยเงี้ย
มาไม่สะดวกที่จะมาไทยอะไรเงี้ย ก็จะมีบัตรสำหรับไลฟ์ด้วยนะครับผมใช่
เอ้ยอย่างนี้อย่างนี้ต้อง
รับชมได้
inter fan ไหม
อะไรนะ
อ่ะไป
ต้องแปลเป็นภาษาอังกฤษให้ inter fan ไหม
Let's go bro.
Go man go.
มามาภูวิน you and me <laughs> เปิดเลยเปิดเลย
Bro, uh, so uh, for everyone who's uh, inter uh, internationally and you can't come to Thailand, it's all right. We have a live streaming tickets, uh, and you can go to w w w dot thai ticket major dot com. Uh, tickets start selling at ten a m tomorrow, right, Dang?
เอ้ย
ครับ
Yep, we hope to see you guys and really miss you guys.
โอเค
มาซื้อกันเยอะๆครับ
เตือนเยอะนะครับ
งั้นเรามามา capture กันดีกว่า
ตอนนี้
เอาไหม
Capture.
capture กันไหมก่อน
ตอนนี้จะมีเสียง
<laughs>
ไป
ดังนิดนึงนะพอดีอยู่ที่กองถ่ายครับ
Capture.
วันเกิดแม่ก็จี
เฮ้ย feel เฮ้ย
เออ
feel fan fun เหรอ feel fan fun งั้นเรามาทำตัว F กันไหมทำตัว F ทำตัว F เออ
เป็นไง
ทำตัว F ไงทำตัว
นั่นตัว
F เออ
อย่างนี้
โอ้ตัว F มึง เป็นงั้นเหรอพพร
F F F ตอนนี้ผมต้องตั้งกล้อง
ตัว F อะ
อะไรอะ
นี่ F F อีกแล้วได้ปะ
ไหน อ๋อ
บรรยาบรรยากาศกองที่นู่นดูเฮฮาดีนะ
ก็วันเกิดแม่ก็จีไงวันเกิดแม่ก็จี
อ่า
คึกมากอะ
สาม สอง
เออเลย
โอเค
เฮ้
โอเค
จะอยู่ตอนซ้อมกัน
ทุกคนนะครับอย่าลืมมา feel fan fun กับพวกเรานะครับวันที่สิบวันที่สิบห้าตุลาคมนะครับผมตั๋วกันได้
ครับ ครับไว้เจอกันนะครับบ๊าย
ครับ
เจอกันบ
บายอย่าลืม
เจอกันครับทุก
าย
นะพรุ่งนี้
คนบ๊ายบายครับ
ซื้อบัตรเยอะๆนะครับ
บ๊ายบาย
ครับผมบ๊าย
นี่นะจ๊ะ
บ๊าย
บายพรุ่งนี้
ภูวิน
บาย
เจอกันสิบโมง
เอก
พรุ่งนี้เจอกันสิบโมงนะครับ
ครับ
ทุกคนวันเกิด
เรามีนัดกันนะอย่าลืมกันนะครับ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
แล้วก็ถ่ายกัน
บ๊ายบาย
See you
See you everyone.
see you man.